เพื่อให้มองเห็นภาพนะคะ ลองยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณไปเริ่มงานที่บริษัทบริษัทหนึ่ง เมื่อคุณเริ่มเข้าไป เขาจะให้คุณกรอกประวัติ อาจจะกรอกลงในแบบฟอร์มกระดาษ แต่ถึงแม้คุณกรอกลงในแบบฟอร์มกระดาษ ถ้าเราเก็บข้อมูลนี้เข้าไปในคอมพิวเตอร์ ข้อมูลจะถูกบันทึกในฐานข้อมูล ซึ่งจะมีการจัดออกมาเป็นลักษณะของแฟ้มข้อมูลพนักงาน ในแฟ้มข้อมูลพนักงาน ข้อมูลที่คุณกรอกไป จะถูกใส่ตามเขตข้อมูล เช่น อาจจะมีรหัสพนักงาน มีชื่อ มีนามสกุล จากข้อมูลที่คุณได้ข้อมูลในชุดนี้มา คุณอาจจะบอกว่า เอ๊ะ มันเป็นข้อมูลกระดาษ แล้วถ้าเกิดในปัจจุบันนี้เราไม่ได้กรอกข้อมูลด้วยกระดาษอีกต่อไปแล้ว เรากรอกผ่านระบบ เรากรอกผ่านเว็บ ไม่ว่าคุณจะกรอกข้อมูลในลักษณะใดก็ตามค่ะ ในการเก็บข้อมูลลงในฐานข้อมูล คุณก็จะพบว่าจะมีการจัดเก็บข้อมูลในลักษณะเดียวกันนี้เอง เพื่อให้มองเห็นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เมื่อสักครู่นี้คุณเข้าไปเป็นพนักงาน คุณถูกเก็บข้อมูลในแฟ้มข้อมูลชื่อพนักงาน แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำงานให้กับซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งในฐานะพนักงาน เมื่อมีลูกค้าเข้ามาซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ลูกค้านำสินค้านั้นมาที่เคาน์เตอร์ชำระเงิน พนักงานจะยิงบาร์โค้ด การที่เขายิงบาร์โค้ดจะไปดึงข้อมูลของแฟ้มข้อมูลอีกหนึ่งแฟ้ม ซึ่งมีชื่อว่าแฟ้มข้อมูลผลิตภัณฑ์ ในแฟ้มข้อมูลผลิตภัณฑ์ จะบอกข้อมูลว่าสินค้าชนิดนั้นมีรหัสอะไร ชื่อสินค้าอะไร มีจำนวนเท่าไหร่นะคะ สิ่งที่เขาต้องการจะเก็บข้อมูลก็คือว่าลูกค้าที่มาซื้อของคนนี้ ซื้อของใดไปจำนวนเท่าไหร่ และคำนวณออกมาเป็นยอดเงินที่ลูกค้าต้องจ่าย แต่ข้อมูลที่คุณเก็บไปนะคะ มันถูกเชื่อมโยงกับแฟ้มข้อมูลผลิตภัณฑ์ และถ้าคุณต้องการข้อมูลมากกว่านั้น คุณสามารถที่จะบอกได้ด้วยซ้ำว่า ลูกค้าคนนั้นซื้อของกับพนักงานคนใด โดยการนำข้อมูลมาเชื่อมต่อกับข้อมูลแฟ้มข้อมูลพนักงานนะคะ ซึ่งจากตัวอย่างที่จะขึ้นบนหน้าจอ คุณจะมองเห็นนะคะว่า เราสามารถรวมแฟ้มข้อมูล 3 แฟ้มข้อมูล เข้าเป็นฐานข้อมูลชุดเดียวกัน โดยมีแฟ้มข้อมูลพนักงาน แฟ้มข้อมูล ผลิตภัณฑ์ และแฟ้มข้อมูลของการขายสินค้า นี่คือตัวอย่างของฐานข้อมูลที่เรามีการใช้งานอยู่จริง ในการจัดทำฐานข้อมูลนะคะ คุณจะพบว่าเรามีการใช้ซอฟต์แวร์ในการจัดการฐานข้อมูล ซอฟต์แวร์นี้เราเรียกว่า DBMS นะคะ หรือ Database Management System ซอฟต์แวร์ที่มีการใช้งานโดยทั่วไปมีหลากหลาย ยกตัวอย่างเช่นนะคะ Microsoft Access SQL Server Oracle นะคะ หรือแม้แต่ของ IBM DB2 และก็มีอีกหลาย ๆ หลาย ๆ รุ่น หลาย ๆ ผลิตภัณฑ์ที่ทำขึ้นมา จากซอฟต์แวร์ที่เรามีนี้ทำให้การจัดสร้างฐานข้อมูลเป็นไปได้โดยสะดวกและสามารถค้นคืนได้อย่างง่ายค่ะ ตอนนี้คุณก็คงจะรู้จักแล้วว่าฐานข้อมูลเราสามารถจัดเก็บมันได้อย่างไร และเราสามารถนำมาใช้อย่างไรในชีวิตจริงค่ะ ข้อมูลในฐานข้อมูลนะคะ จะถูกนำไปใช้ในการประมวลผลให้เป็นสารสนเทศ ระบบที่ทำการประมวลผลให้เป็นสารสนเทศ เราเรียกระบบนี้ว่า ระบบสารสนเทศ หรือ Information System ค่ะ เมื่อเราพูดถึงคำว่าระบบสารสนเทศ เรากำลังจะพูดถึงระบบที่มีองค์ประกอบ 5 ส่วน 5 ส่วนนั้นได้แก่ ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ บุคลากร หรือ Peopleware นะคะ และก็จะมีข้อมูล และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือระเบียบปฏิบัติที่ใช้ในการควบคุม องค์ประกอบทั้ง 5 ส่วนนี้จะทำงานร่วมกันเพื่อให้ข้อมูลถูกจัดเก็บ มีการประมวลผล และก็ถูกค้นคืนเพื่อการนำไปใช้ต่อไปค่ะ ในองค์กรต่างๆนะคะ จะมีการใช้ระบบสารสนเทศ มากบ้างน้อยบ้าง ขึ้นกับแต่ละองค์กร แต่ระบบสารสนเทศที่พบโดยทั่วไป มักจะเป็นระบบสารสนเทศ อย่างเช่นนะคะ เป็นการใช้งานสำหรับหน้าที่ของฟังก์ชันการทำงานแต่ละงาน ยกตัวอย่างเช่นค่ะ แทบทุกองค์กรจะมีการใช้ระบบสารสนเทศทางการบัญชี ทางการเงิน แทบทุกองค์กรเช่นกัน ที่จะมีระบบสารสนเทศเพื่อใช้ในการพัฒนาหรือบริหารทรัพยากรมนุษย์นะคะ และตามโรงงานต่างๆ หรือตามบริษัท คุณอาจจะพบระบบสารสนเทศที่ทำการบริหารการผลิต ระบบสารสนเทศที่ทำการ ควบคุมสินค้าคงคลังนะคะ หรือบางองค์กรที่เป็นองค์กรที่มีหน้าที่ในการซื้อขายของทำการตลาด คุณก็จะพบระบบสารสนเทศทางการตลาดค่ะ ระบบสารสนเทศเหล่านี้เรามักจะเรียกว่าเป็นระบบสารสนเทศที่ทำงานตามฟังก์ชันหน้าที่ แต่มีระบบสารสนเทศอีกประเภทหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นระบบประเภทเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นระบบบัญชีการเงิน หรืออาจจะเป็นระบบ จัดการตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่มันจะถูกแบ่งโดยการใช้ระดับของผู้ใช้ค่ะ ต่างกันนะคะ เมื่อสักครู่นี้เป็นระบบที่แบ่งตามหน้าที่การงาน ระบบลักษณะที่แบ่งตามระดับของผู้ใช้ จะดูว่าผู้ใช้แต่ละกลุ่มมี อำนาจหน้าที่ หรือมีสิ่งที่จำเป็นต้องใช้เพื่อการตัดสินใจแค่ไหน ยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าคุณเป็นผู้บริหารระดับสูงค่ะ ผู้บริหารระดับสูงต้องการข้อมูลที่เป็นข้อมูลในภาพรวม ต้องการข้อมูลที่เมื่อมองแล้วเห็นข้อมูลชัดเจน มีการเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นลักษณะของระบบสารสนเทศที่ผู้บริหารต้องการ ก็จะมีรูปแบบเฉพาะ เราเรียกว่าเป็นระบบสารสนเทศสำหรับผู้บริหารหรือ EIS นะคะ Executive Information System และถ้าผู้ลักษณะของผู้บริหารที่ต้องการข้อมูลเพื่อนำมาสนับสนุนการตัดสินใจนะคะ การตัดสินใจยังคงอยู่ที่ผู้บริหาร แต่ต้องการข้อมูลเพื่อมาช่วยนะคะ ลักษณะนี้ก็อาจจะมีระบบอีกประเภทหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นระบบสนับสนุนการตัดสินใจ หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า DSS Decision Support System ในลักษณะเดียวกันค่ะ ถ้าเป็นผู้บริหารระดับกลาง อาจจะไม่ต้องทำการตัดสินใจที่มีผลกระทบกับองค์กรมากเท่าผู้บริหารระดับสูง แต่ก็ยังคงต้องมีการตัดสินใจ ระบบสารสนเทศที่จะจัดให้ก็จะเป็นลักษณะของ Management Information System ก็เป็นระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ เพราะนั้นเราจะเห็นนะคะว่ากลุ่มคนที่มีอำนาจการตัดสินใจที่แตกต่างกัน จะใช้ข้อมูลคนละรูปแบบ คุณอาจจะมีคำถามว่า และสำหรับคนที่ไม่ต้องมีการตัดสินใจนะคะ คือทำงานตามหน้าที่ไป คุณจะเจอระบบสารสนเทศอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ เรียกว่าระบบสารสนเทศประมวลผลรายการ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า TPS Transaction Processing System ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเกิดคุณเข้าไปในองค์กรที่มีระบบสารสนเทศ คุณมีหน้าที่ในการบันทึกข้อมูลเข้าไป แต่คุณไม่ต้องการรายงาน ไม่ต้องการข้อมูลอะไรที่เป็นข้อมูลสรุปเพื่อการตัดสินใจ ลักษณะนั้นค่ะ คือ TPS ที่พูดถึง คุณจะเห็นว่าระบบสารสนเทศนะคะ เรามีทั้งที่เราใช้ในองค์กร เรามีชนิดที่แบ่งตามฟังก์ชันหน้าที่ แบ่งตามระดับการตัดสินใจ แต่ก็ยังคงมีระบบสารสนเทศที่เป็นระบบเฉพาะขึ้นกับองค์กร ยกตัวอย่างเช่นค่ะ มหาวิทยาลัย เราจะมีระบบบริหารการศึกษา ซึ่งแน่นอนว่าองค์กรที่ไม่ใช่เกี่ยวข้องกับการศึกษาก็จะไม่ใช้ระบบแบบนี้ หรือสนามบิน สนามบินก็จะมีระบบบริหารจัดการสนามบิน โรงแรมก็จะมีระบบบริหารจัดการโรงแรม อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นระบบสารสนเทศในหลากหลายรูปแบบลักษณะนี้ เราคงมองเห็นภาพค่ะว่า การที่เรามีระบบสารสนเทศ จะทำให้เราสามารถนำข้อมูลมาใช้ประโยชน์ได้ สร้างความสะดวกรวดเร็วในการทำงาน ทำให้สังคมของเรานะคะสามารถก้าวหน้าไปแล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจไปได้ เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญต่อเศรษฐกิจบ้านเรา